ล้ำหน้าโชว์
หลุดแบบโค้งสุดท้ายกับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ก่อนเปิดตัวจริงวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ข้อมูลต่อไปนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ Sam Mobile นะครับรายงานภาพหลุดแล้วก็ข้อมูลของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ แบบเต็มๆเลย เรียกว่าโค้งสุดท้ายเลย ก่อนที่จะเปิดตัวนี่ใกล้วันเปิดตัวเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเองนะฮะเรียกว่าข้อมูลหลุดออกมาอย่างนี้เนี่ยถึงวันเปิดตัวคงไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะถ้าเป็นตามนี้นะ เพราะว่าหลุดมาทั้งสเปคเลย หลุดมาทั้งดุ้นเลย เอาเอารูปภาพให้ดูก่อน นี่คือหน้าตาของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะฮะผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งตอนภาพหลุดมาทีแรกเนี่ยผมดีใจมากเลยโอ้โหตัวเบ้ากล้องนะเลนส์ใหญ่เบิ่มเทิมเลย เราก็ดีใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้วงการมือถือเนี่ยมันทะลุไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว คือมันขยายหน้าเลนส์ของเลนส์ถ่ายรูปกล้องหลังเนี่ยให้เป็นหน้าเลนส์ใหญ่ๆนะไปเล่นกับชิ้นเลนส์ขนาดใหญ่หรือว่าเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่แล้ว แต่พอรูปหลุดลำดับถัดมาถัดมาเดือนถัดมานะกล้องตัวเบ้ากล้องค่อยๆเล็กลงเหมือนกลับเข้าไปเข้าที่เดิมอ่ะแบบเล็กลงเล็กลงเรื่อยผมว่าตกลงยังไงเนี่ยจะใหญ่หรือจะเล็ก แล้วก็ไม่มีข่าวข้อมูลบอกว่าเป็นเลนส์ใหญ่เป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เลย ก็เลยแอบผิดหวังนิดๆนะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณหลอกดาวหรือเปล่าคนที่ทำ render ภาพแรกอะ่ะเรียกว่าขยายสัดส่วนจงใจให้เราตื่นเต้น แต่มาดูสเปคดีกว่าครับ หลุดมาขนาดนี้นี่เรียกว่าอล่างฉ่าง เริ่มจาก ซี พี ยู ก่อนเลยนะครับ ซี พี ยู คือ Exynos เก้าเก้าศูนย์ แน่นอนอยู่แล้วครับ Samsung ก็ต้องใช้ ซี พี ยู Exynos นะครับ แล้ว เก้าเก้าศูนย์ ตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ รองรับ Wi-Fi หก นะฮะ Bluetooth ห้า เอ็น เอฟ ซี มี eSIM เรียบร้อยนะครับ RAM Standard จะเป็น สิบสอง กิกเลย ไม่รู้จะมีรุ่น สิบ กิก แปด กิกอีกหรือเปล่านะ แต่ผมว่าถ้าไม่มีเลยก็ดีนะ เป็น สิบสอง กิก Standard มาตรฐานเลยก็ดี หน่วยความจำจะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แล้วนะครับ แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือใต้จอเหมือนเดิมนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอปรับแต่งโดย เอ เค จี อันนี้มันเป็นของเขาอยู่แล้ว กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน นี่ ตัวเดียวกันกับ เอส ยี่สิบ ตัวนี้ก็จะมี Dual Pixel นะครับ มี Laser เอ เอฟ ถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้ สามสิบ เฟรม แล้วก็กล้องหลังเลนส์ wide ก็จะ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ซูม Periscope สิบสอง ล้านพิกเซลอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะซูม Optical ได้ ห้า เท่า ใน เอส ยี่สิบ เนี่ย Ultra เขาจะบอกว่ามันซูมได้สูงสุด หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะหรือ หนึ่งร้อย เท่าใช่ไหมครับ ตัวนี้จะถูกตัดออกเหลือแค่ ห้าสิบ เท่า อุ้ยทำไมเหลือ ห้าสิบ เท่าอ่ะ หรือว่า Samsung ต้องการวาง position ให้ Note เนี่ยมีกล้องที่เป็นรองจาก S อีกทีหนึ่ง เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ก็เหลือแค่ ห้าสิบ เท่านะครับ กล้องหน้าก็ซับซ้อนครับ สิบ ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มีชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งมันก็เป็นสเปคปกตินะ ผมว่า เออ มันน่าจะมีอะไรใหม่เพิ่มกว่านี้หน่อย มันดูธรรมดาไปนะฮะ ถ้าแบบนี้นี่ดูไม่น่าตื่นเต้นเลยนะ รองรับการชาร์จไร้สาย แล้วก็ชาร์จแบบ reverse charge ได้ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าตัว S Pen ที่มากับ Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้นะครับ จะเป็น S Pen แบบ Ultra Low Latency คือมี delay แค่ เก้า millisec ซึ่งมันจะไปเท่ากับ Apple Pencil ผมก็นั่งคิดทุกวันนี้คนที่ใช้ ปากกาโน้ตเนี่ยเขามีบ่นกันเรื่อง delay ไหมผมว่าไม่มีนะ แล้วการที่จะลดลงเหลือ เก้า millisec นี่มันจะช่วยให้ดีขึ้นรู้สึก feeling ดีขึ้นหรือเปล่า เออ ไม่น่าเป็นประเด็นนะ อันนี้แต่ว่ามีข้อมูลหลุดออกมาแบบนี้ แล้วก็มีสอง
Okay.
สีมีชื่อสีมาเรียบร้อยเลยนะครับ นั่นก็คือ Mystic Black กับ Mystic Bronze อ่าสี Rose Gold ที่ที่เราชอบชอบกันนะที่เราเห็นเป็นสีทองแดงนะฮะ จะชื่อว่า Mystic Bronze นี่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะครับ เวลาประมาณ สาม ทุ่มบ้านเรา เวลาไม่ดึกกำลังดี แก๊ง สาม ไลฟ์ก็เลยตั้งใจว่าจะถ่ายทอดสดงานเปิดตัวที่เมืองนอกนะครับ พร้อมแปลเป็นไทย พูดเล่าสเปค ติดตามข่าวสารไปแบบเต็มที่เลยนะครับ ใครที่อยากดูการแปลของแก๊งสามไลฟ์นะครับ มี Tech Excite มี TechOffside แล้วก็มี App Discuss นะครับ สาม เจ้ารวมกันอยู่ในนั้นเลย ติดตามเลยวันที่ ห้า สิงหาคมในเวลาประมาณ สาม ทุ่มนะครับ เรามาดูกันว่า Note ยี่สิบ นะฮะ ทุกรุ่นเลยจะน่าสนใจแค่ไหน
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake